สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านพบกับรายการเทคนิคขั้นเทพนะครับโดยผมธีรศักดิ์ธนวรากุลนะครับ ทุกวันพฤหัสนะครับประมาณ 4 โมงนะครับก็เราจะมาพบกันนะครับใน 2 ครั้งนะครับที่ผ่านมานะครับเราเรียกว่าให้ภาพในเรื่องของตัว ดวงดาวนะครับเป็นเรียกว่าการอุ่นเครื่องนะครับแต่ว่าพอมีสถานการณ์ในเรื่องของภาพตลาดนะครับที่เรียกว่าจะมาอัปเดตผมก็จะเอาเรียกว่าภาพตลาดเนี่ยเข้ามาแทรกนะครับเพราะว่าจุดมุ่งหมายหลักในเรื่องของรายการนี้นะครับก็เพื่อจะใช้ในเรื่องของตัวเครื่องมือทางเทคนิคนะครับมาเรียกว่าวิเคราะห์สภาพตลาดนะครับโดยที่จะมีในเรื่องของ cycle แล้วก็ seasonal นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากสถานการณ์ของตัวตลาดหุ้นไทยนะครับผม มีมุมมองนะครับว่าณสถานการณ์ตอนนี้จุดที่เรายืนอยู่ในสัปดาห์นี้นะครับช่วงปลายเดือนมิถุนายนเนี่ย มีโอกาสนะครับที่ตลาดจะเป็นจุดต่ำสุดของรอบ นะครับจุดต่ำสุดของรอบแล้วก็จะมีการฟื้นตัวกลับขึ้นไปนะครับหมายความว่าอะไรนะครับหมายความว่า ในตัวของ Set Index นะครับที่ประมาณ 1,550 นะครับที่ลงไปทดสอบเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับอาจจะเป็นจุดที่เป็นจุดต่ำนะครับพร้อมที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไป ถ้าเป็นในรูปนี้นะครับโซนที่น่าซื้อจะอยู่ช่วงนี้ นะครับแล้วก็ภาพของตัวตลาดเองจะมีการดีดกลับเหตุผลที่เรามองว่าตัวของ Set Index แล้วก็ตลาดจะเป็น bottom ในรอบนี้นะครับผมมีกราฟนะครับการเคลื่อนไหวของตัว Set Index นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนะครับการเคลื่อนไหวในระหว่างปีนะครับจากกราฟตัวของ Set Index นะครับในรูปนี้เนี่ยนะครับมันคือการเคลื่อนไหวเฉลี่ย ในรอบ 20 ปีนะครับของตัว Set Index นะครับโดยเอาการเคลื่อนไหวนะครับในรอบ 20 ปีเนี่ยมาพลอตเป็นกราฟนะครับในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเกิดอะไรขึ้นเพื่อให้เห็นเทรนด์ ของตัว Set Index ในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา แนวโน้มในภาพระยะยาว Set Index ในรอบ 20 ปีเป็นขาขึ้น นะครับ แต่นะครับจุดที่เราสนใจเนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวในแต่ละเดือนในแต่ละช่วงเวลาหรือในแต่ละรอบของตัว Set Index เนี่ยนะครับ กราฟรูปนี้ มันคือ seasonal นะครับ seasonal หมายความว่ามันเป็นกราฟที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวที่เป็นฤดูกาลนะครับ ฤดูถ้าเราพูดถึงฤดูกาลเนี่ยความหมายในเบื้องต้นก็คือฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวแต่ว่าถ้าเอาฤดูหรือว่า seasonal แบบง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการเคลื่อนไหวในแต่ละเดือนแต่ละวันนะครับถ้านักลงทุนบางท่านที่เรียกว่าเคยทำในเรื่องของงานวิจัยนะครับหุ้นมักจะชอบขึ้นในเดือนอะไรนะครับเดือนพฤษภาเป็นอะไรครับ Sell in May แล้วก็ตลาดในช่วงเดือนมกราจะมี January Effect นะครับมันก็คือ seasonal รูปแบบหนึ่งนะครับแต่พอเราเอาทิศทางการเคลื่อนไหวในอดีต 20 ปีมาดูภาพรวมหรือว่าดูการเคลื่อนไหวเนี่ยนะครับณปัจจุบันแล้วก็จุดที่เรายืนอยู่นะครับในตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีโอกาสนะครับที่ตัวของ Set Index เนี่ยจะเป็นจุดต่ำของรอบแล้วก็มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้น นะครับจุดต่ำสุดของรอบแล้วก็การปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัว Set Index นะครับในรอบนี้เนี่ยมันมีเรียกว่ารูปแบบเป็นอย่างไรนะครับถ้าเรามาดูในตัวของกราฟนะครับผมเอาในตัวของปากกาเนี่ยนะครับมาชี้เพื่อให้เห็นภาพที่เรียกว่าง่ายขึ้นนะครับณ ปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับ Set Index ของเรานะครับ Set Index ของเราเนี่ยอยู่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับปลายเดือนมิถุนาอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ไปดูในตัวของกราฟนะครับจะเห็นว่า28มิถุนายนนะครับอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ก่อนเดือนมิถุนาสักเล็กน้อย โดยเฉลี่ยนะครับการเคลื่อนไหวในรอบ20ปีของตัว Set Index เนี่ย ปลายเดือนมิถุนามันเป็นจุดต่ำสุด เมื่อเรามองด้วย seasonal หมายความว่าอะไรหมายความว่า ในรอบ20ปีที่ผ่านมาเดือนกรกฎาหุ้นขึ้น ตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่แรงแล้วก็เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่มีนัยยะสำคัญนะครับ ถ้าเราดูในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับในการลงมาสำหรับเดือนมิถุนาเนี่ยถ้าเรามองย้อนกลับไปในตัวของ Set Index นะครับเดือนมิถุนาเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเดือนมิถุนาตลาดลงจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ถ้าเรามองในเรื่องของ Seasonal เนี่ยนะครับ Set Index มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นแล้ววันที่นักลงทุนดูอยู่ ในวันพฤหัส นะครับต่อเนื่องไป สัปดาห์หน้าช่วงปลายเดือนมิถุนาเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ต่ำที่สุด โดยเฉลี่ยสำหรับการเคลื่อนไหวของ Set Index ในรอบ 20 ปีถ้าพูดให้เรียกว่าเข้าใจง่ายๆครับแต่ถ้าเรามองจากกราฟเนี่ยจะเห็นเลยว่า Set Index จะลงไปทำจุดต่ำสุดปลายมิถุนาแล้วหลังจากนั้นก็จะมีการขึ้นใหญ่ๆการขึ้นใหญ่ในเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นที่เร็วและแรงแถมจะเป็นการขึ้นที่จะทำกำไรได้ดีที่สุด ในรอบปี นะครับในรอบปีเลยนะครับถ้าเราดูจากการเคลื่อนไหวของตัว Set Index ที่เป็น Seasonal เพราะฉะนั้น แนวโน้มหรือ สถานการณ์ที่เรายืนอยู่ในตอนนี้เนี่ย ถ้านักลงทุนยังไม่ได้ซื้อหุ้นนักลงทุนขายหุ้นไปก่อนหน้านี้แล้วยังถือเงินอยู่ผมว่าอาจจะทำให้นักลงทุนเสียโอกาส ถ้าเรามองจาก Seasonal ครับ Seasonal ของ Set Index โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนะครับจะเป็นการขึ้นที่เร็วและแรงแล้วยิ่งในช่วงต้นเดือนมิถุนาเนี่ยนะต้นเดือนกรกฎาเนี่ยปลายมิถุนาถึงต้นกรกฎาเนี่ยนะครับมันจะมีการขึ้นที่รุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่า วัน ปลายสัปดาห์นี้เนี่ยวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยนะครับอย่างน้อย ถ้าเห็นการฟื้นที่มีนัยสำคัญต้องเข้าซื้อนะครับ เพราะนักลงทุนจะ มีโอกาสทำกำไรในรอบใหญ่แล้วก็รอในเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของ Set Index ไปจนถึงอะไรครับ ปลายเดือนกรกฎาคม หรือถ้าเราดูง่ายๆเนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่ ถือซื้อแล้วถือได้กำไรแน่ๆได้กำไร บ่อยที่สุดในรอบ 20 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ในตัวของ Seasonal จากกราฟที่เรายืนอยู่ในตอนนี้จาก Set Index ในอดีตข้อมูลย้อนหลังมันบอกเราว่า ต้องซื้อแล้วถือไม่ควรถือเงินสำหรับตลาดในรอบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ซื้อเถอะครับสำหรับตลาดในรอบนี้อย่าไปกังวลอย่าไปกลัวครับมันมีโอกาสที่จะขึ้นแล้วขึ้นได้แรง ถ้าเราเห็นต้นเดือนกรกฎาคม Set Index มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไม่ว่าระดับเท่าไหร่ ต้องซื้อเท่านั้นแล้วไปขายเมื่อไหร่ครับ สิ้นเดือนกรกฎาคม เฉลี่ย 20 ปีมันบอกแบบนั้น Seasonal ในเดือนกรกฎาคมมันบอกแบบนั้น ไม่ต้องกลัวครับ นักทุนอาจจะกลัวว่ามันจะทำ new low ได้หรือเปล่าจะทำ new low อีกทีนึงก็จะต้องลงไปจนถึงอะไรครับเดือน กันยาเราถึงจะเห็นจุดต่ำของรอบนะครับของรอบ อันนี้เป็น เงื่อนไขแล้วก็รูปแบบที่1ของตัว Set Index ที่เราจะคุยนะครับแล้วก็จะเล่าถึงในตัวของ Seasonal มันคล้ายๆกับฤดูกาลนะครับการเข้าเรือนในทางโหราศาสตร์เล็กๆแต่ว่าถ้าเราเรียกว่าใช้ในทางวิชาการในแง่ของการเคลื่อนไหวแล้วก็อ้างอิงได้ในเรื่องของตัวตลาดหุ้นเนี่ยมันเรียกว่า Seasonal นะครับเพราะฉะนั้นเงื่อนไขที่ 1 คือ seasonal กรกฎาเนี่ยขึ้นแน่ๆแล้วขึ้นได้แรงแถมยังเป็นการขึ้นที่ให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงมากๆรองจากการขึ้นในเดือนมีนาไปขายสงกรานต์ รองจากการขึ้นช่วงเดือนมีนาแล้วไปขายสงกรานต์ เดือนกรกฎาจะเป็นเดือนที่ให้ผลตอบแทนดีมากๆสำหรับการลงทุน มาจากไหนมาจากการเคลื่อนไหวในอดีต 20 ปีเอามาพอดกราฟให้ดูนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขที่ 1 ผมจะพาไปดูเงื่อนไขที่ 2 เพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะเหตุใดนะครับหรือมุมมองอะไรที่จะทำให้ตลาดในรอบนี้นะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเอาเดี๋ยวผมขอย้อนกลับมาในฝั่งของตัว seasonal กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอ๊ะ แค่หุ้นไทยอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอไม่มีน้ำหนัก ที่จะทำให้ตลาดเนี่ย ขึ้นได้ ผมเอาในตัวของ seasonal ของตัว S&P 500 หรือตลาดหุ้นโลกนะครับขึ้นมาดูปรากฏว่า seasonal ของตัว S&P 500 ในเดือนกรกฎาเนี่ยมันบอกเราว่าเดือนกรกฎาก็เป็นช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นสหรัฐให้ผลตอบแทนดี เป็นอันดับ2เหมือนกันรองจากช่วงเดือนมีนาไปขายเดือนพฤษภา นะครับถ้าเราจำได้ ในตัวของตลาดหุ้นโลก นะครับตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐมันก็จะมีในเรื่องของการบอกว่าอะไรครับ Sell in May go away ขายเดือน พฤษภาแล้วยูจะไปทำอะไรก็ได้นะครับแล้วค่อยกลับมาใหม่ในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับจากค่าเฉลี่ยในรอบ 20 ปีหรือว่า seasonal ของตัว S&P 500 เนี่ยณปัจจุบันนะครับณปัจจุบันเนี่ยจุดต่ำสุด ของ S&P 500 ในช่วงปลายเดือนมิถุนาเนี่ยจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะครับประมาณวันที่24 25เนี่ยนะครับจุดต่ำมันจะอยู่ปลายมิถุนา แล้วพอเข้าเดือนกรกฎาคมตลาดหุ้นสหรัฐก็ จะมีการขึ้นได้แรง นะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่า ตลาดหุ้นไทย seasonal ก็ดีตลาดหุ้นต่างประเทศ seasonal ก็ดีเพราะฉะนั้นการลงต่อเนื่องการ ปรับฐานการกระแทกการเข้าสู่ recession ของตัวตลาดหุ้นสหรัฐในช่วงที่ผ่านมาผมก็ มองว่า bottom น่าจะจบชั่วคราวจะมีการฟื้นตัวจะมีการดีดใหญ่ๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้น seasonal หุ้นไทย seasonal หุ้นสหรัฐมันบอกเราว่าเดือนกรกฎาคมจะเป็นเดือนที่ ตลาดหุ้นมีการขึ้นแล้วขึ้นได้รุนแรง นะครับเท่านั้นไม่พอผมก็ไปเอาในตัวของตลาดหุ้นนะครับของตัว เขาเรียกว่าตลาดหุ้นในตัวของฮ่องกงนะครับมานะครับตลาดหุ้นทางฝั่งฮ่องกงนะครับโดยเฉพาะตัวของฮั่งเส็งเนี่ย seasonal นะครับของเดือนกรกฎาคม ช่วงต้นเดือนเนี่ยยังไม่มานะครับช่วงต้นเดือนของตลาดหุ้นฮั่งเส็งเนี่ยนะครับยังไม่มาแต่เข้าสู่ครึ่งหลังของเดือนกรกฎาคมมีการขึ้นแรงนะครับ มีการขึ้นแรงแล้วก็เป็นการขึ้นที่ เรียกว่าตามหลังในตัวของตลาดหุ้นสหรัฐ เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้นะครับว่าในตัวของตลาดหุ้นจีนโดยเฉพาะในช่วง ครึ่งหลังของเดือนกรกฎาเนี่ยน่าจะมีข่าวดีแล้วก็จะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นได้รุนแรงซึ่งมันจะสอดคล้องกับอะไรครับตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ตลาดหุ้นไทยเพราะฉะนั้นในตัวของตลาดหุ้นไทย เลยมองว่าเดือนกรกฎานะครับมีตัว support มีตัวช่วยประคองมีปัจจัยเข้ามาหนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นในต่างประเทศหรือว่าในฝั่งของตัว Set Index เองเนี่ยมันบอกเราว่า Seasonal สำหรับเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงเวลาที่ดีและเป็นช่วงเวลาที่จะให้ผลตอบแทนเยอะมากๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ คำเดียวเลยสำหรับตลาดหุ้นไทยคือซื้อ นะครับซื้อเท่านั้นนะครับกลุ่มไหนก็ได้นะครับชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นได้เลยนะครับซื้อตัวนั้นได้เลยหรือว่าในฝั่งของ CGS-CIMB เราก็จะมีในเรื่องของการออกบทวิเคราะห์นะครับภาพระยะกลางระยะยาวนะครับเจอตัวไหนผมว่าสามารถซื้อได้เลยนะครับชอบตัวไหนเนี่ยจัดได้เลยนะครับ ที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราอยากจะเรียกว่าเอามาแนะนำแล้วก็ นำเสนอสำหรับวันนี้นะครับในครั้งนี้ ก็คือเรื่องของ cycle นะครับ cycle คืออะไรนะครับ เรื่องแรกที่เรารู้จักกันก็คือ seasonal นะครับ seasonal ก็คือเรื่องของฤดูกาลแต่ว่า cycle มันคือวงจรมันคือรอบของการเคลื่อนไหว นะครับ cycle ที่ง่ายที่สุด ของตัวตลาดหุ้นไทย นะครับ cycle ที่ง่ายที่สุดของตัวตลาดหุ้นไทยที่เรียกว่าพอจะยกตัวอย่างให้เห็นก็คือ price pattern ครับถ้าเราดูในตัวของ Set Index จาก price pattern ในอดีตเนี่ยนะครับ การเคลื่อนไหวที่เป็นลักษณะของการลงแรงนะครับ2ครั้งที่ผ่านมารอบล่าสุดนะครับ จาก 1,720 ลงไปโลที่ 1,580 แล้วก็ดีดกลับ ครับเราดูรูปแบบสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ การลงแรงของตัว Set Index มันมีการดีดกลับ แล้วก็การดีดกลับมันอะไรครับ มันมีน้ำหนักมีขนาดที่คล้ายกับการลงในรอบก่อนหน้า พอลงแรง มีการ rebound พอลงแรงมีการ rebound รอบนี้ก็เหมือนกัน ครับรอบนี้ก็มีโอกาสที่จะเหมือนกันก็คือลงแรงพร้อมที่จะอะไรครับ rebound เราไม่ได้บอกว่าการขึ้นหรือการฟื้นตัวในรอบนี้มันจะกลับขึ้นไปทำ high แต่เรามองว่าจุดต่ำแล้วก็ low นะครับที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย หลังจากการลงแรงมันจะมีการฟื้นตัวใหญ่มันจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่รุนแรงซึ่งในอดีต2ครั้งที่ผ่านมา มันบอกเราว่าอะไรครับ มันเคย ฟื้นใหญ่ๆเพราะนั้นเราก็คาดหวังว่าในรอบนี้จะมีการฟื้นตัวใหญ่ๆได้ใกล้เคียงหรือเหมือนกับในอดีต อันนี้คืออะไรคือ cycle มันมาจาก price pattern อีกรูปแบบหนึ่งสำหรับ price pattern ที่เป็น cycle นะครับที่เป็น cycle ผมขออนุญาตย้ายนิดหนึ่งนะครับเพื่อเลือกเครื่องมือนะครับ ในฝั่งของตัว cycle นะครับที่ผมจะมาเรียกว่าแนะนำหรือว่าอยากให้คุณรู้จักเนี่ยก็คือ cycle ที่เป็นลักษณะของการทำจุดต่ำในอดีตของตัว Set Index นะครับเวลาเราวิเคราะห์จุดต่ำเนี่ยนะครับผมก็จะเลือกในตัวของเครื่องมือที่เป็น time cycle เนี่ยขึ้นมานะครับแล้วก็ย้อนกลับไปดู low หรือว่าจุดต่ำของ Set Index ในอดีต นะครับเพื่อดูว่า รอบแล้วก็รอยในแง่ของจุดต่ำเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะครับเพื่อดูว่า bottom แล้วก็ high นะครับของตัว Set Index มันจะมีจุดไหนที่น่าสนใจนะครับเราก็ ต้องเรียกว่าในช่วงแรกเนี่ยเราอาจจะใช้ในเรื่องของการ เรียกว่าหานะครับไปเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่าจุดสูงของมันเนี่ยนะครับอยู่ตรงไหนหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือเราดู high นะครับของตัวเซตนะครับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับว่า พอมีการลงแรงแล้วนะครับพอมีการลงแรงแล้วเนี่ยการฟื้นตัวหรือการดิดกลับเนี่ยจุดสูงสุดอยู่ตรงไหน นะครับจาก cycle ในอดีตจาก cycle ของตัว Set Index ที่ เป็น high ในแต่ละรอบ นะครับที่เป็น high ในแต่ละรอบ3ครั้งที่ผ่านมานะครับมันให้ภาพว่าถ้าการขึ้นของตัว Set Index ในรอบนี้จะทำจุดสูงสุดประมาณวันที่ 21 กรกฎาคม นะครับ ถ้าเราเชื่อว่า seasonal โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคม ตลาดหุ้นขึ้น ตลาดหุ้นจะเป็นขาขึ้น มันสอดรับกับตัวของ High แล้วก็ Price Pattern ที่เป็นลักษณะของการลงแรงพร้อมจะ rebound ลงแรงพร้อมที่จะดีดกลับของตัว Set Index แล้วอะไรครับ แล้วถ้าเดือนกรกฎาเป็นขาขึ้น จุดสูงสุดของรอบจุด peak สำหรับรอบนี้ถ้าดูจาก pattern ดูจาก cycle ของจุดสูงสุด จะมี วันที่ 21 กรกฎาคมเป็นอะไรครับ เป็นจุดขาย นะครับ โดยดูจากอะไร โดยดูจาก peak ในรอบที่ผ่านมานะครับ โดยดูจาก peak ในรอบที่ผ่านมา ถ้าเราเห็นรูปนี้ แล้ว low ตรงนี้ล่ะ มันมีอะไรมาสอดรับไหมนะครับอันนี้ผมทำการบ้านมาให้ละนะครับ ก็คือ low ของรอบนี้ย้อนกลับไปนะครับ ย้อนกลับไปนะครับ มันคือรอยนี้ครับ ที่ผมทำเอาไว้ในบทวิเคราะห์ในภาพ Daily นะครับของตัว Technical เนี่ย เราจะเห็นว่า 2 ครั้งที่ผ่านมานะครับของการลงแรงในรอบใหญ่ๆเนี่ยนะครับ ประมาณระยะเวลาประมาณ 3 เดือนของตัว Set Index นะครับ โลที่กระแทกลงไปใน สัปดาห์ที่แล้ว ปลายเดือนมิถุนาที่เรายืนอยู่เนี่ยที่ลงมา ในรอบนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นจุดต่ำของ cycle เพื่อที่จะอะไรครับ ไปรอ cycle ใหม่ที่เป็น bottom ในช่วงวันที่ 20 กันยา นะครับ 20 กันยาจะเป็นอะไรครับ จะเป็นจุดต่ำสุดของรอบถัดไป เรายังไม่รู้ว่า 20 กันยา จุดต่ำจะอยู่ตรงไหน แต่เรารู้ว่า ในรอบนี้เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว Set Index ถ้าเราดูจากการเคลื่อนไหว ของตัว cycle ที่เป็นลักษณะของการลงแรงแล้วก็เป็นโค้งสำคัญสำคัญเนี่ย จุดต่ำที่บริเวณ 1,540 แล้วก็ประมาณวันที่ 27 มิถุนาช่วง ปลายเดือนหรือว่าครึ่งหลังของมิถุนาที่อะไรครับ low มันจะอยู่ ช่วงปลายมิถุนา นะครับถ้ามีถอยอีกสักรอบหนึ่งสำหรับตัวของ อยู่แถวนี้ นะครับจุดต่ำมันก็อยู่แถวนี้ปลายมิถุนาแล้วอะไรแล้วกรกฎาจะมีขึ้นใหญ่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น cycle ที่เป็น bottom cycle ที่เป็นจุดต่ำของ Set Index เราเห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นแล้วนะ เมื่อ ปลายสัปดาห์ที่แล้ว เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น ถ้าเราเชื่อว่า cycle ที่เป็น low ผ่านไปแล้วสำหรับรอบนี้ แล้วก็ลุ้นในเรื่องของการดีดกลับ เราจะซื้อ ตอนนี้หรือซื้อไปแล้วก่อนหน้านี้ แล้วอะไรครับไปขายอย่างน้อยนะครับจะไปขายกันวันที่21กรกฎาคม21กรกฎาคมมาอย่างไรอ่ะมันก็คือไฮของจุดสูงสุดที่เคยเกิดขึ้น นะครับจุดสูงสุดที่เคยเกิดขึ้น ในอะไรครับในไซเคิลหรือในวัฏจักรปัจจุบัน วัฏจักรตัวนี้เมื่อเวลาผ่านไปเวลาเปลี่ยน คนก็เปลี่ยนพฤติกรรมก็เปลี่ยนมันก็จะหายไป แต่ถ้ายังใช้ได้ยังมีทรายอยู่ เราก็ใช้มันจนกว่ามันจะใช้ไม่ได้แล้วเราก็อะไรครับหาใหม่ แล้วเราก็จะหาใหม่ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเจอ นะครับรูปนี้ต้องไม่พลาดแล้วตอนนี้เราเจอแล้วเราเห็นแล้วมันสอดรับกับอะไรครับ seasonal สำหรับเดือนกรกฎาคมเพราะฉะนั้น ซื้อ วันนี้วันพรุ่งนี้ ซื้อได้เลยครับ ไปขายอย่างน้อย21กรกฎาคม นะครับ ในส่วนของเทคนิคขั้นเทพนะครับสำหรับสัปดาห์นี้มีเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับก็ฝากไว้2เรื่องนะครับ1ก็คือ seasonal วัฏจักรในเรื่องของฤดูกาล แต่ละเดือนเป็นอย่างไรนะครับอันดับที่2เรื่องที่2ก็คือเรื่องของไซเคิลหาจุดต่ำจุดสูงสุดของรอบดูอย่างไร ถ้าเจอต้องไม่พลาดเพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้แล้วก็ในครั้งนี้เจอแล้วเล่าให้ฟังแล้วเราจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งหรือเราจะมาดูภาพ ของตัว Set Index อีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายกรกฎาคม นะครับปลายกรกฎาคมว่าจะเป็นจุดสูงสุดได้ไหมหรือว่าจะยืดต่อไปอีกเพราะอะไรครับเพราะเดือนกรกฎาคมมันขึ้นทั้งเดือน สำหรับวันนี้มีเท่านี้ครับขอบคุณครับ